สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Crime Scene Cleaner กันนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะครับ เราก็จะรับบทเป็นคนทำความสะอาดนะครับ ในสถานที่เกิดเหตุต่างๆ นั่นเองนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับผม นี่เลยไปที่ New Game กันเลยนะครับผมไป อุ้ยนี่มันนกฟลามิงโก้ผมจะได้ยิน
It's open, just come in.
เสียงกดออด
Hi, is Mark back home already?
He should be in a few minutes. Do you want something to drink while waiting?
No thanks.
ว้าว โอ้โห เมื่อกี้กำลังจะชวนกินไวน์ ยังไม่ทันได้กินเลยยิงซะแล้ว คือเมื่อกี้มันเหมือนกอกไวน์กินแล้วก็แบบเบลอแล้วก็ยิง
Mom! What are those noises down there?
แม่ เราได้ยินเสียงอะไรน่ะ จากข้างล่าง ไม่รู้ แต่น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ เฮ้ยนี่คือเราหรือเปล่า เราใส่ถุงมือนอนเลยเหรอเนี่ย โอ้ขยับได้แล้วครับทุกคน เฮ้ยกด E turn on ได้ด้วย นี่เลยเป็ด
Ducks are outgoing, social animals who feel most at ease when they're in a larger group of other ducks.
โอ้สารคดี เป็ด เป็ด ว่ายน้ำ <laughs> เฮ้ยมีหมาด้วย
Sorry, Dexter, but it's no time for a walk.
The eggs will hatch within 28 days normally, except for the Muscovy duck, which takes about 35 days to hatch.
โทษทีนะเด็กส เตอร์แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาออก ไปข้างนอกเดินเล่น นะ ประมาณนั้นนะทุกคน เฮ้ย มือสถือ
I need your services, man. Son of a bitch was having an affair with my wife.
Ducklings younger than 10 days tend to swim and walk as a group, always close to their
So I just offed him and his entire family.
อ่าฮะ
mother, to avoid the attack of predators.
The problem is I didn't really think it through, so you'll need to get rid of the surveillance footage as well. I'll send you the address over email. I just need to wash this blood off me first.
That doesn't sound good, but duty calls.
โอเค เหมือนกับว่าเราได้รับงานมาจากไอ้บ้านหลังเมื่อกี้นะครับ ที่มันโดนยิงไปนะทุกคน ให้เราไปเก็บกวาดอะไรประมาณนี้นะ โดยรวม โอเค นี่เราเนี่ย เฮ้ย มีสตีลได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้ต่อย โอ้โห พอแล้ว <laughs> พอก่อน ตอนนี้รู้สึกว่ามีเมนูขึ้นมาให้เราเก็บของไปนะครับ เก็บของ เก็บอย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็โต๊ะมันมีของให้เห็นอยู่นะทุกคน เยอะเลยอะ่ะ นี่เปิดได้ปะนี่ไงโหนี่รถเรา อันนี้ถังขยะวะ มีอะไรอีกอะอยู่ด้านล่างนะครับ ไปดูดิ เฮ้ย อันนี้ห้องใคร โอ้ยเปิดโอ้ดูเป็ดต่อ <laughs> โอ้โหพอก่อน ตรงนี้เหมือนมีเอกสารอะไรด้วยนะครับ เฮ้ย อะไรอะแมงทาสี
When my daughter's life is at stake, I'm not taking no for an answer.
อันน ี้ เหมือนเป็น จากโรงเรียนปะอะไรประมาณนั้นปะ โอเคค่อยอ่านแล้วกัน อันนี้เหมือนเป็นห้องใครก็ไม่รู้นะครับ ไป อันนี้คือ
Helena. She's still in the hospital.
เอเลนาอยู่ที่โรงพยาบาล อ๋อ อันนี้น่าจะ เหมือนลูกเราจะอยู่ที่โรงพยาบาลนะ อันนี้น่าจะเป็นห้องลูกนะครับ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ เอาแล้วมันลงไปข้างล่างไงวะเนี่ย ก็ไปถูกห้องเลยนี่หว่า หมดแล้วปะ น่าจะหมดแล้วนะ เป็นตรงนี้ป่าวะเนี่ย ใช่ชัวร์นี่ไง แล้วก็นี่ไงครับผม อันนี้อะไรไม่รู้เก็บมาก่อน ชึบ เรียบร้อยโอ้ยตรงนี้มี อุปกรณ์การทำงานของเราด้วยนะทุกคน อย่างเท่ อ๋อ ตอนนี้เขาให้เราไปที่รถแล้วนะครับ น่าจะแบบว่าเก็บของครบแล้วนะครับ เตรียมตัว กดชิปวิ่งได้ โอเค ไป let's go โอเค นี่คือแผนที่ใช่ไหม เราก็น่าจะตอนอันนี้คือเราเนาะ แล้วก็ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ อันนี้เลยสถานที่เกิดเหตุ มิสเตอร์ไวท์ ไปเลย ขึ้นรถ มันต้องขี่ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วดูหน้าปัดอะไรนักหนาวะนะ สตาร์ทรถ let's go เปิดเพลงฟังสักนิดนึงไหม อ๋อ เราไม่ต้องขับนะทุกคน คือไปได้เลยอย่างงี้เนาะ โจ้โจ้เฮ้ย ถึงแล้ว โอเค ไป let's go เปิดประตู ปิดด้วย จุ๊บ เรียบร้อยทุกคน โอ้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้มี
Time to look for the bodies.
quest มานะทุกคน เขาเขียนว่า หาทางเข้าในวิลล่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ จัดการศพ 5 ศพเลยเหรอ โห เยอะจังอะ โอ้นี่บ้าน ไปทุกคนไปดูกัน โอ้ swimming pool
Holy fuck, what a bloodbath.
โอ้โห เชี่ย นี่มันน้ำเลือด อือหือ โคตรโหดเลย แดงแป๊ดเลยทุกคน โอ้ อ๋อ ตอนนี้รู้สึกว่าไอ้ตรงสระน้ำเนี่ยมันจะมี quest มาเพียบเลยนะทุกคน มีเก็บขยะแล้วก็เช็ดเลือดวะเช็ดเลือดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ evidence เนาะหลักฐานปะของกลางพวกหลักฐานอะไรแบบนี้ปะ evidence ประมาณนั้นแหละ ทีนี้มันมีเอ้ย นี่ไง อันนี้เป็นพวกม็อบใช้ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ อันนี้ไว้ ฟอกอากาศนะ อันนี้ให้ แสงสว่างเลยเนาะ อันนี้เป็นพวกเหมือนกับน้ำยาที่เอาไว้ใช้กับม็อบนะทุกคน อันนี้เป็นถังน้ำ อันนี้เป็นทำความสะอาดเครื่องมือนะครับสปอน power washer นะครับ เป็นเครื่องมือขนาดใหญ่ น่าจะเอาไว้ทำความสะอาดแหละ อันนี้ถังขยะ โอเค อ้าว โอเค เดี๋ยวนะ เรา อ๋อ แป๊บนึงนะทุกคน กำลังงงๆอยู่นะ อ๋อ มันกดได้ทุกคน นี่ไง ก็คือเลขหนึ่งก็คือมือใช่ไหม หรือว่าเราจะกดเป็นวงกลมนี้ก็ได้นะครับ เราทำอะไรก่อนดีวะเนี่ยทุกคน เอาเป็นว่าผมจะทำเป็นเก็บขยะก่อนไหม ขยะก็ต้องอันนี้ โอ้โห แล้วก็เก็บชุบ ชุบ ชุบ กดค้างเพื่อเก็บได้หลายอัน อ๋อ กดค้างได้ทุกคนนี่เลย เหมือนมาร์กจุดเลยนะครับ แล้วก็เก็บชุบ นี่ มา ได้เวลาเก็บขยะกัน อย่างเยอะ โห ดูกระสุนดิ กระสุนเพียบเลยอะ คือแบบมันรัวหลายนัดมากแน่ๆอะ ชืบ
That's where he was shot for the first time.
ใช
Managed to walk a few steps, then fell into the water.
่ ข้างล่างนี่มันสุดๆเลยวะ แถวนี้มีอะไรอีกวะ แถวนี้น่าจะไม่มี เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย นี่มันตังนี่หว่าน่ะ ใช่ปะน่ะ เฮ้ย ตังเก็บไงอะ เก็บไงวะ โอ้ย นี่ไง สตีล มา <laughs> เก็บตังเอาไปขาย แถวนี้มีอะไรไหมครับ มีขยะอะไรอีกหรือเปล่า ดูซิ วิ่งได้นะครับ ชบ วิ่งด้วยความรวดเร็ว ตัวนี้ไม่น่ามีอะไรเนาะ อ๋อ นี่ไง ขยะอยู่นี่อีก <coughs> เก็บมาครับ ชุบ นี่ เฮ้ย ขาดอีกหนึ่งชิ้น อยู่ตรงไหนวะ ขาดอีกแค่ชิ้นเดียวเองอะ อยู่แถวนี้ปะเนี่ย อยู่ไหนวะอีกชิ้นหนึ่ง หาไม่เจอ เอ้ย นี่ไง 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 เสร็จแล้วหนึ่งอันครับทุกคน ต่อมาก็ เอาเป็นถูพื้นไหม ถูพื้นเรียกอะไรวะ เลข2นะครับ ถูพื้น เราลองถูดูดิ โอ้ นี่ไงเอี่ยมเลย ชุบ ถูกันมันเลยทีเนี้ยทุกคน โห โคตรเลอะอะ เลอะมาก เลอะมาก ค่อยๆถูกันไปทุกคน อันนี้เราเก็บได้ป่าวะ เราเก็บ อ๋อ คลิก โอเค วางตรงนี้ โอเค ไปตรงนั้นก่อนนะครับ แล้วก็ถูเลย ชุบ ชุบ เฮ้ย เดี๋ยว เอามาเปื้อนแล้ว โอ้โห เปื้อนเลือด ชุ่มเลือดเลยทุกคน ต้องทำไงวะเนี่ย ล้าง มันมีก๊อกอยู่ตรงเนี้ย ทำไงวะ ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน ทำไงวะ ลอง ถังน้ำไงใช่ไหม ถังน้ำเฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นถังน้ำมันมีหูอะไรวะเนี่ยมีตั้งหลายอัน เอาลองเอา3ดาวไหม3ดาว แล้วก็วางอ๋อนี่ไง เสร็จแล้วก็ ลอง ได้ไหมโอ้นี่ <laughs> ล้างได้แล้วทุกคนไป เช็คกันต่อ รอยเท้าของคนร้ายนะครับ เหมือนเรารับงานตลาดมืดมาอะไรอย่างงี้นะ ทำความสะอาดให้หมดเหมือนจอห์นวิกทุกคนได้เหรียญทองอะไรเงี้ย อันนี้ไม่รู้ว่าได้อะไรนะ <laughs> แต่ที่รู้นี่คือเจออะไรได้แบบ steal ได้นี่คือเอาหมดเลยนะครับ เปื้อนเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เลือดเยอะมาก เฮ้ยเหมือนเราล้างแป๊บเดียวนี่มัน แดงอีกแล้วนะเนี่ยอย่างนี้เรายกไปได้ไหมเนี่ย ไป เสร็จปุ๊บ ผมเห็นมันมีอันนี้อยู่นะครับนี่เลย อันนี้ มันเหมือนเป็น อันนี้ทำให้ม็อบมีความสะอาดนานขึ้นปะ อันนี้ทำความสะอาดให้ม็อบ ได้ดีขึ้นแล้วก็ อันนี้ไม่ต้องล้างบ่อยปะประมาณนั้นปะ เราจุ่มได้เลยไหม ใช่ไหมอ๋อนี่ไงถูกด้วยนะครับทุกคน มา ได้เวลา ผสมใช่ไหมใส่ได้ปะนั่นไงผมเห็นมันเป็น3ช่องนะทุกคน ก็เลยคิดว่ามันน่าจะได้3อันเลยนะ นี่ใส่3สูตรไปเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ยกไปได้ไหมเนี่ย นี่ไงยกได้ด้วยคนไป let's go วางไว้สักตรงนี้เนาะ อุ้ย วางได้เนาะ โอเคเรียบร้อยทุกคน ทีนี้เราก็ นี่เลย นี่ไงม็อบเราได้บัฟด้วยนะทุกคนเจ๋งมาก เราก็ถูไปเลยครับผมทาถูทาถู เฮ้ยมันเหมือนออกเยอะขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยลองดูกันนะครับว่า มันจะเอี่ยมเร็วขึ้นไหมนะจากการที่แบบได้รับบัฟจาก น้ำยามานะ แต่เหมือนจะออกได้ดีขึ้นนะครับ โอเคตรงนี้เหมือนจะเอี่ยมแล้วนะ ต่อมาก็ด้านล่างนะครับ รอยเท้าแบบรอยเท้าเยอะมาก น่าจะแบบเดินมาดูศพอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้นะหรือมันรอยเท้าเราเปล่าเนี่ย <laughs> ดูไปดูมามันก็เหมือนรอยเท้าเราเหมือนกันนะครับ โอเคแถวนี้ก็น่าจะเอี่ยมแล้วนะ เท่าที่ดูนะ ตอนนี้เราได้ไป 40% แล้วนะครับสำหรับ เปอร์เซ็นต์ในการทำความสะอาดของเรานั่นเองเนาะ มันก็ไม่มีที่ไหนแล้วนะมันก็มีแค่นี้นะที่เราทำความสะอาดได้อะเพราะว่าสระน้ำเราเดินลงไปก็ไม่ได้นะครับเนี่ย โอเคทีนี้ต่อมา ลองไปดูที่สัญลักษณ์ตรงนั้นกันดูนะครับ ว่ามันมีอะไรนะ ดูหน่อยซิ ตรงนู้นเลยเปิดได้ปะเนี่ย โอเคเปิดได้ แล้วเราก็ ตรงนี้ ชุบ อันนี้คือ น่าจะดูดน้ำออกแล้วนะ คิดว่านะไปดูดิ ไปดูซะหน่อย ใช่ปะเนี่ยโอ้เรียบร้อยทุกคน โอ้โหแล้วดูเลือดเฮ้ย นี่มันศพคน ให้ตายเถอะ เอาออกมาก่อน เลย
One shot in the back, one in the head.
นี่เลยอุ้มได้
He didn't really stand a chance.
โอเคทีนี้เราก็ต้องน่าจะไปที่รถนะครับ เอาศพไปที่รถก่อนนะ ชืบ น่าจะไปไว้หลังรถแน่ๆเลยอะชัวร์ อันนี้คือผมกดวิ่งแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ วางลงไป อุ้ย
It was nice not knowing you.
โอ้แพ็คให้เรียบร้อยพร้อมส่ง <laughs> สินค้าแพ็คเรียบร้อยพร้อมส่งครับผมอย่างนี้เลยอะ โอเคเรียบร้อยทุกคนทีนี้ไปดูอีกดิว่ามันจะมีศพอีกหรือเปล่านะครับ มีอีกไหม โอ้ไม่น่ามีแล้วนะเท่าที่ดูนะครับคูแต่แบบเลอะมากเลยอะ เฮ้ยอะไรอะ มีเป็น workshop key นะครับ เป็นกุญแจพวก ห้องสำหรับเวิร์กช็อปนั่นเองเนาะประมาณนั้นนะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราย้ายของพวกนี้ก่อนเนาะ นี่เลยย้ายนะครับ ย้ายก่อนย้ายก่อน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่เกิดเหตุอะเลือดเยอะมาก ออกไปพิซซ่า พิซซ่าแล้วก็ลูกบอล ไปเลยลูกบอล วู้ฮู้ โอเคทีนี้เราต้องย้ายถังมานี่แหละเท่าที่ดูนะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เหมือนเป็นอะไรสักอย่างแสงๆเอาไฟมาโถเอ้ยตกใจหมดเลยว่ามีอะไร ไปครับผม ถังน้ำเราอยู่ไหนชุบหยิบมาเลย วิ่งเลย ชุบไปข้างล่างเลย ชุบ ชุบ โอเค มาได้เวลาทำความสะอาดกันแล้ว ข้างล่างนี่คือแบบว่าเลือดเยอะมากเลยอะ ต้องค่อยๆถูนะทุกคนทาถูทาถู <laughs> ทำความสะอาดทีนี้คือแบบเรียบเลยนะครับ ดูดิทุกคนแบบทำแป๊บเดียวนี่คือว่าเริ่มแดงแล้วนะครับม็อบของเรา เอาไปเช็ดก่อนนะ ขอเช็ดสักทีนะครับ ก็ทางนี้ต่อเลยนะครับ คือมันมีรอยเท้าด้วยอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ คือมันมีรอยเท้า ที่น้ำได้ไงวะ คือแบบน้ำมันเต็มอยู่ใช่ไหม หรือว่ามันจะไอ้นี่วะ มันจะแบบ ตอนนั้นน้ำยังไม่มีไงแล้วก็ยิงก่อนนี้ปะแล้วก็เดินมาดู แล้วมันก็เปิดน้ำ อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่ามันมีรอยเท้าไง เนี่ยรอยเท้าเต็มเลย อุ้ย บางทีก็หลอนเสียงเพลงแล้วเนี่ย เอ้า อย่าบอกนะว่าน้ำเสียแล้วอะ น้ำน่าจะเสียแล้วนะครับ โอเคเก็บน้ำไปก่อนนะ แล้วก็ ทำน้ำใหม่ได้ไหม น่าจะได้นะเนี่ยโอเค ขอน้ำหน่อย ขอบคุณครับไปเลย ชึบ ก็วาง ก็ ต้องใส่น้ำยาก่อนปะ ใส่น้ำยา เทเข้าไป เอา3สูตรเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยมันจะหงายอ่ะ หู แตะไม่ได้เลยแป๊บหนึ่ง <laughs> เกือบกระเด็น ค่อยๆวาง ชูบโอเค มาล้างเลยชูบ ได้เวลา เช็ดต่อนะครับ ตรงแบบผนังนี้ก็แบบว่าเลือดสาด เช็ดให้เรียบร้อยเรียบร้อยเอี่ยม งานนี้นี่เราได้รับค่าจ้างเยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเลอะมากเลยเนี่ย เฮ้ยพอมันเอี่ยมแล้วมันก็ดูดีมากเลยเนาะ มันดูสะอาดแบบหมดจดเลย นี่มันทีมงานคุณภาพชัดๆล้างสักหน่อย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะ ค่อยๆครับผม โอ้ อีกเฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จหมดแล้วนี่เมื่อกี้มันหายไปเลยอะทั้งยวงเลย ตกใจเลย เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงวีบอจะมานี่ปะเนี่ยอย่ามานะเว้ย ยิ่งกูกลัวอยู่ โอเค ต่อไป เมื่อกี้เราได้กุญแจมาเนาะ ได้กุญแจมา มันจะมีอยู่ห้องหนึ่งใช่ไหมทางนี้ ห้องนี้หรือเปล่า ห้องนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เปิดได้ ในนี้โอ้มีอะไรด้วยเนี่ย
That should open the main door.
กดไปเลย อ๋อเหมือนเปิดประตูหลักนะครับ ประตูหลักหน้าบ้านแน่เลยนะครับ ก็อุ้ยตัง steal สิครับรออะไร <laughs> steal เลย steal ได้ตังค์ด้วย อันนี้คือ หลักฐานหรือ
Mr.
เปล่า
Castle, can I talk to you for a second?
About what?
You and Bianca Brenner.
What are you trying to...
I saw you two last night. Even took some photos. But your wife doesn't need to see 'em. I just...
Shut up. Not here. Let's go inside.
One affair too far, Mark.
มันเหมือนกับเป็นการพูดคุยนะทุกคนแบบว่า จะมาหาอะไรแบบนี้นะแต่มันบอกว่าไม่ใช่ที่นี่อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็คือevidence นั่นเองนะ เป็นหลักฐานนั่นเองนะครับผมได้มาเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มี quest แล้วนะสำหรับในพื้นที่ของ swimming pool นั่นเองเนาะหรือว่าสระน้ำนั่นเองนะ น่าจะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราน่าจะไปเปิด ห้อง ภายในบ้านได้แล้วนะครับ ไปทุกคน let's go.